พี่ครับ ลูกค้าฝากมาถามว่า จะใช้ตู้ฮอร์นโหลดหรือไม่มีฮอร์นโหลดดีครับ
มันก็อยู่กับการใช้งานของลูกค้ากระท่อม
ครับ
ลูกค้าไหนที่ไม่ซีเรียสหรืออยากฟังแบบละเอียดพี่ก็แนะนำตัวนี้ฟังในบ้านสบายๆเคลื่อนย้ายง่ายยกง่ายน้ำหนักเบา
ครับ
ก็แนะนำตัวนี้ แต่ถ้าใครต้องการแบบใช้ออกงาน หรือต้องการแบบกระแทกกระดัน หรือแบบพุ่งๆป้าข้างบ้านก็แนะนำตัวนี้
เอาที่นี่เอาไว้ปะทะใช่ไหมครับ
ตัวนี้ตัวนี้ไว้ประทะถือว่าตอบโจทย์ดีมากแต่ทุกอย่างก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะกระท่อมอย่างใบเนี้ยมันเป็นตู้หน้าเปิดเห็นไหมตู้หน้าเปิดในองค์ประกอบของมันก็คือตู้หน้าเปิด
ครับ
การทางของเสียงหนึ่ง คล้ายๆว่ามันดังแต่ดังเฉพาะหน้าตู้คือหรือบริเวณเห็นไหมแต่มันดังดีเก็บพื้นที่ได้ดีมากทางด้านในบริเวณนี่คือข้อดีของตู้หน้าเปิดเพราะว่ามันไม่มีอะไรมาขวางกั้นมันออกก็ออกเป็นวงกลมอย่างนี้เลยระยะพื้นที่มันอยู่สลับตู้หน้าเปิดนี่ข้อดีของเขาแล้วก็
ครับครับ อืม ครับ ครับ
จุดเฟดมันก็น้อยมากสำหรับตู้หน้าเปิดเพราะว่ามันดังแบบละมุน
อืม
ได้รับเสียงหน้าดอกโดยอัตโนมัติจะมีการผ่าน อี คิว อะไรทั้งสิ้น
ครับ
แต่ถ้าตู้เนี่ยฮอลโหลดเขาเรียกว่าตู้ฮอลโหลดเนี่ย
ครับ
เนี่ยตัวฮอลโหลดเนี่ยจะเป็นตัวทำ อี คิว ให้มันปั้น อี คิว ให้มัน ในความดังที่เราคิดออกไหม
ยังยังไงครับ
เอามันมีฮอลโหลดเนี่ยอย่างลำโพงเนี่ยถ้าเปิดลำโพงเนี่ยเหมือนสายลำโพงเดียวกันเนี่ย
ครับ
อันนี้จะดังแบบจัดจัดกว่าพุ่งพุ่งพุ่งกว่าโล่งกว่าเพราะว่าเป็นฮอลโหลด
อ๋อ ครับ
ฮอลโหลดคือรับหน้าที่เป็น อี คิว หนึ่งชั้น ในการ boost ความถี่บางความถี่ขึ้นมาทำให้มันมองดูไกลมากขึ้นแรงมากขึ้น
อืม
ถ้าเปิดขึ้นปุ๊บจะมีความถี่บางความถี่มันออกอัตโนมัติ
ครับ
เช่นความความพุ่งไกลความเสถียรของเสียงมันก็ดีขึ้นแล้วก็ข้อดีคือสามารถสู้ลมได้ดีขึ้นสำหรับตู้ฮอลโหลดแต่ข้อเสียของเขา เขาจะไปตรงนี้กระท่อมจะมาตรงนี้นะ ตรงไปงี้เลยเดิน
ก็คือไม่ไม่ค่อยออกข้างๆใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยออกข้างแต่ถ้าตัวเนี้ย มันเปิดปุ๊บมันก็จะออกข้างๆเป็นวงกลมที่พี่ว่าเนี่ยตัวเนี้ยเน้นเน้นพุ่งแล้วก็เสียงแหลมตัวเนี้ยพี่ก็จัดเป็นพิเศษเหมือนกันมีฮอลโหลดเข้าไปด้วยเหมือนกันสำหรับตัวเนี้ยเพื่อให้ตอบโจทย์กับตัวเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
ถ้าเราไม่ห่อไม่หล่อแหลมด้วย มันก็ไปแต่กลางแหลมไปตัวนี้พี่ก็ตัดปัญหาหล่อแหลมด้วยเลย
ครับ
หนึ่งใบหล่อสองหล่อจบเลยอันนี้ก็หล่ออันนี้ก็หล่ออย่างตัวเนี้ยเห็นไหม ลำโพงตัวเนี้ยหน้าเปิดแหลมก็ต้องหน้าเปิดเหมือนกันเนี่ยตัวเนี้ยแต่การออกแบบทุกอย่างการทางเสียงพร้อมกันหมดอย่างตัวเนี้ยพี่ก็ขยับดอกลงไปเพื่อให้มันเหล็กลำโพงเท่ากันเหมือนกันอย่างตัวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมดอกดอกลำโพงแหลมมันเนี่ยจะไม่เท่ากัน
ครับ อ๋อทำ
พี่ก็ขยับดอกลงไปเพื่อให้แม่เหล็กมันอยู่เท่ากันแล้วก็เดินทางของเสียงขึ้นพร้อมกันจะดีมากขึ้น
อ๋อ ครับแล้ววัสดุของสองตัวนี้ล่ะครับมันแตกต่างกันไหมครับ
มันก็ต่างต่างกันเยอะนะครับอย่างอันนี้ไม่มีขอบเหล็กเห็นไหมน่ะไม่มีขอบเหล็กเป็นตู้ประเภทตั้งเนี่ยประเภทตั้งก็คือตั้งได้อย่างเดียวไม่สามารถแขวนเหมือนตัวนั้นได้
อืม ครับ
แล้วก็ด้านข้างก็มีขอบเหล็กไม่มีอะไร คือการใช้งานทนทานอ่ะถ้าใครยกแบบเบาๆไม่เคลื่อนย้ายบ่อยแนะนำตัวนี้
ครับ
ง่ายตัวนี้เห็นไหมมันจะขอบเหล็กทุกมุมไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายมุมขวาหน้าหลังจะขอบเหล็กทั้งหมดแล้วก็มีระบบด้านข้างไว้สำหรับตู้แขวนเหมือนกันเวลาแขวนลายเลก็ได้
ครับ
ตั้งนี้ก็ได้ได้สองท่าสำหรับตัวนี้เนี่ยความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่คนใช้งานอ่ะถ้าใครฟังแบบง่ายๆไม่คิดอะไรมากมายก็แนะนำตัวนี้ถ้าใครแบบต้องการเพิ่มอนาคตอยากออกแบบหรืออยากออกงานก็เป็นตัวนี้แต่ราคาก็ขึ้นตามอัตราเหมือนกัน
ครับ
อย่างวันนี้ตู้เปล่าใบละ พันเก้าหรือ สองพัน เองอย่างตัวเนี้ยตู้เปล่าก็ สามพัน กว่าบาทเห็นไหมราคามันก็แตกต่างกันเพราะว่าวัตถุดิบมันเพิ่มขึ้นไม่ว่าเป็นทางด้าน ปากหล่อใต้บนขอบเหล็กกองเหล็กแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหน้าตะแกรงปั๊มนะกระท่อมเนี่ยตะแกรงปั๊มเหมือนตัวนี้เลย
ครับ
มันเป็นรุ่น เอ บี เลยสำหรับตัวเนี้ยไปฟังเสียงกระท่อมไป
รอก่อน พอยังบ่อยเอิญห้องเอิญหาว่าสาวมาเล่นหลักบ้านเต็มเพลงทุกหัวใจลายเด้ทางนองน้องที่น้องอดังมาบ่อยบ่อยมาละมาบ่อยมาละใจบ่อยละแมงไม่มีของลบกองด้วยใจ มาเสียงสงลาตามน้องตามป่าตามดอนพาหัวเขาเราพาหัวแก้ในทอนมากอดห้องแก้มอ่อนอ่อนมากอดห้องแก้มอ่อนอ่อนให้คนก็สน จะร้อนตัวผู้ดังดังตำผู้ผ่ามาแล้วเราดังเสียงเอิญสังดังแล้วก็เยินเยินมาเยิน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 ได้ยินเอิญแน่บ่นอน้องมารอคือเก่าห้องสองเฮาอย่าให้แม่มาให้ขึ้นมาทางสีเมืองเด้อ เสียง นะเด้อ
เอาโอเคครับจะประมาณนี้ครับทีนี้ก็ให้ กระท่อมพูดให้ฟังว่า เสียงเป็นยังไงครับในหูกระท่อมครับผมอธิบายแล้วว่าจะจริงหรือเปล่าเป็นไงกระท่อมฟังเสียงแล้วรู้สึกเป็นไงกระท่อมเหมือนไหม
ครับต่างต่างกันทั้งสองอันเลยครับ
ต่างยังไงครับผม
ตัวนี้มันก็จะมีความละเอียดแต่ อ้วนๆครับแต่ส่งได้ไม่ไกลเท่าตัวนี้ครับตัวนี้เสียงมันจะส่งไกลแต่มันเสียอย่างเดียวก็คือเสียงมันจะแห้งๆ
อืม
ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ครับ
ชอบตัวไหนเนาะชอบตัวไหน
ชอบชอบตัวนี้ครับ
โอ้ชอบผู้หญิงอ้วนใช่ไหมน่ะเห็นไหมครับนี่มุงบอดถึงถึงความรักของได้ชอบสเปคอ้วนใช่ไหม
ได้หมดครับได้หมด
ได้หมด <laughs> ตอนนี้สึกว่าขาดแคลนมากกระท่อมแค่ประมาณนี้สำหรับปากหลอกก็ไม่มีปากหลอก